ดูภาพรวมห้องนอนอีกทีหนึ่งนะครับสวยงามมากเลยครับ เปิดไฟไปสวยงามมากเลย ในส่วนของพื้นก็ปูด้วยกระเบื้องเช่นเดียวกันกับห้องโถงเลยนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากวันนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านโพศรีสุขตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์อีกแล้วนะครับมาอยู่หน้าบ้านของคุณนาชิตนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนาชิตด้วยนะครับที่ใจดีนะครับแล้วก็ให้รีวิวบ้านโมเดิร์นหลังนี้ไว้เป็นไอเดียให้กับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากได้รับดูรับชมกันนะครับไว้เป็นไอเดียต่อๆไปนะครับก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับบ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านโมเดิร์นนะครับสอง step หลังคาสอง step มีมูลค่าอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับก็จัดฟังก์ชันออกมาเป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวแล้วก็ระเบียงเฉลียงหน้าบ้านนะครับมีความกว้างอยู่ที่
หกคูณเจ็ดเมตรแปดสิบ
พื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านอยู่ที่
สี่สิบเจ็ด
ตารางเมตรนะครับเราดูแล้วแต่ล็อกว่ามีขนาดเท่าไหร่นะครับล็อกด้านหน้านะครับอย่างที่พูดไปตอนต้นรายการนะครับว่ากว้างหกเมตรนะครับตกล็อกละล็อกนี้ครับ
สามเมตรสามเมตร
นะครับแล้วก็ล็อกด้านหลังอีกสี่เมตรสองเมตรนะครับเป็นล็อกของห้องนอนกับล็อกของห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวนะครับก็ด้านนี้จะเป็นด้านของห้องนอนนะครับของห้องน้ำส่วนด้านนี้จะเป็นด้านของห้องโถงกับห้องครัวนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมใกล้ๆกันครับว่าในส่วนของด้านหน้ากันนะครับว่าตกแต่งอะไรบ้างนะครับ บ้านหลังนี้ก็อย่างที่พูดไปตอนต้นรายการนะครับมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่
สี่สิบเจ็ดตารางเมตร
งบประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาทส่วนเบอร์ผู้รับเหมาหรือว่าจะติดต่อผู้รับเหมาได้ที่ไหนนะครับก็อยู่ใต้คลิปนะครับตรง description คำอธิบายใต้วิดีโอคลิกดูได้เลยนะครับเดี๋ยวเราดูในส่วนของระเบียงนะครับว่าตกแต่งอะไรบ้างนะครับในส่วนของเสาระเบียงนะครับก็เป็น เสาตกแต่งให้มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็กรุด้วยหินทรายนะครับแล้วก็เคลือบน้ำยาเคลือบแข็งนะครับกันเชื้อรานะครับเวลาเปียกน้ำนะครับโดนความชื้นอย่างเงี้ยครับ กันเชื้อราได้นะครับ ก็ตกแต่งประมาณครึ่งหนึ่งของเสานะครับอีกด้านหลังก็จะเป็น ปูนนะครับ เป็นปูนฉาบเรียบบ้านนี้ก็เป็นโทนสี เทาอ่อนๆนะครับ แล้วก็ตัดกับฐานบ้านสีน้ำตาลนะครับ ในส่วนของสีขาวตรงนั้นก็จะเป็นบัวปูนนะครับคาดบนล่างขนาดแปดเซนติเมตรนะครับ ก็ตกแต่งประมาณนี้นะครับ กรุด้วยหินทรายนะครับ แล้วก็ตัดด้วยบัวปูนนะครับ ในส่วนของระเบียงตัวนี้ก็จะยื่นออกมาจากตัวบ้านประมาณหนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรนะครับ ยาวหกเมตรนะครับ ก็จะสูงจากพื้นดินอยู่ที่ห้าสิบห้าเซนติเมตรตัวบ้านจะสูงจากพื้นดินอยู่ที่หกสิบเซนติเมตรนะครับ ในส่วนของราวกันตกของระเบียงนะครับก็ จะเป็นเหล็กกล่องนะครับขนาดสองคูณนิ้วกับนิ้วคูณนิ้วนะครับ อันนี้จะเป็นเหล็กกล่องสองคูณนิ้วนะครับตรงนี้จะเป็นเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วนะครับ ตรงนี้สองคูณนิ้วนะครับ ก็ทาสีดำด้านนะครับ เสาตกแต่งด้านหน้าก็มีอยู่สามต้นนะครับตกแต่งสไตล์เดียวกันเลยนะครับ แล้วก็มีโคมไฟกิ่งนะครับสองบนล่างนะครับ นี่นะครับนี่คือโคมไฟกิ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะครับทางเข้าไปยังห้องโถงนะครับห้องที่จะแจกจ่ายไปยังแต่ละฟังก์ชันภายในของตัวบ้านนะครับประตูตรงนี้มีขนาดอยู่ที่สองเมตรห้าสิบห้านะครับ แล้วก็สูงสองเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับอลูมิเนียมอบดำกระจก เอ่อจกกระจกดำเช่นเดียวกันนะครับเลื่อนสลับซ้ายขวานะครับสองบานตรงกลางนะครับเลื่อนสลับนะครับแล้วก็ ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นบานฟิกช่องแสงเลื่อนไม่ได้นะครับ ทางขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นบันไดสามขั้นนะครับ ก็จะมีคิ้วสแตนเลสนะครับ อยู่ตามมุมของบันไดนะครับ ทุกขั้นเลยนะครับ ส่วนหน้าบันไดก็มีขนาดอยู่ที่สามสิบนะครับ ปูด้วยกระเบื้องผิวหยาบขนาดสามสิบคูณสามสิบนะครับ เท่ากับกระเบื้องเลยนะครับในส่วนของหน้าบันไดนะครับ แล้วก็ราวบันไดนะครับก็ เป็นเหล็กกล่องขนาดสองคูณนิ้วกับนิ้วคูณนิ้วนะครับตรงนี้เป็นสองคูณนิ้วตรงนี้นิ้วคูณนิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราไปดูฟังก์ชันแรกนะครับก็คือระเบียงหน้าบ้านนะครับ ในส่วนของกระเบื้องของระเบียงหน้าบ้านก็เป็นกระเบื้องผิวหยาบขนาดสี่สิบคูณสี่สิบนะครับ ลายหินธรรมชาติประมาณนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนของระเบียงหน้าบ้านนะครับ เอาไว้นั่งรับลมนะครับในช่วงเช้าช่วงเย็นหรือว่า ช่วงไหนก็ได้ครับเพราะว่าอยู่ใต้ชายคานะครับ ไม่เจอแดดนะครับเป็นระเบียงแบบ semi outdoor นะครับกึ่งกลางแจ้งกึ่งในร่มนะครับ ในส่วนของฝ้าของระเบียงนะครับก็เป็นฝ้ายิปซัมฉาบเรียบเป็นยิปซัมกันชื้นนะครับ มีโคมไฟดาวไลท์ อยู่สองโคมนะครับ แต่ในส่วนของชายคาด้านนอกเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับ แล้วก็เก็บขอบด้วยไม้มอบนะครับนั่นคือไม้มอบนะครับ เรามาดูในส่วนของเสาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ตกแต่งประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หน้าต่างช่องแสงของห้องนอนนะครับก็เป็นหน้าต่างบานยาวเลยนะครับขนาด สี่สิบคูณเมตรเจ็ดสิบห้านะครับอลูมิเนียมอบดำกระจกดำเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของขอบหน้าต่างนะครับแล้วก็ขอบประตูก็เก็บด้วยบัวปูนนะครับขนาดแปดเซนติเมตรทาสีขาวนะครับ มีอยู่สองช่องนะครับด้านหน้าของห้องนอนครับ บ้านก็จะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับก็จะไม่เจอแสงแดดนะครับ ก็มีสองช่องแล้วก็ช่องแสงประตูบานเลื่อนของห้องโถงนะครับ มีอยู่สองช่องนะครับก็เป็นช่องประตูกับช่องหน้าต่างด้าน ทิศตะวันตกนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ นี่ครับก็ในส่วนของ ตัวบ้านก็จะสูงจากระเบียงนะครับอยู่ที่ประมาณห้าเซนติเมตรนะครับ ก็มีคิ้วสแตนเลสนะครับเก็บตามมุมนะครับ ประตูก็เป็นประตูบานเลื่อนนะครับเลื่อน สลับซ้ายขวาอย่างนี้นะครับ เข้ามาก็จะเจอฟังก์ชันที่สองครับเป็นฟังก์ชันห้องโถงนะครับขนาดสามคูณสี่เมตรนะครับ เป็นห้องโถงแล้วก็ปูด้วยกระเบื้อง ขนาดหกสิบคูณหกสิบนะครับกระเบื้องหินธรรมชาติลายหินธรรมชาตินะครับ ในส่วนของผนังก็เป็นผนังสีครีมนะครับ ในส่วนของห้องโถงก็มีช่องแสงอยู่สองด้านนะครับ เป็นช่องแสงของหน้าต่างบานเลื่อนด้านทิศตะวันตกนะครับ ขนาดของหน้าต่างตัวนี้มีขนาดที่เมตรหกสิบสูงเมตรยี่สิบนะครับเป็นอลูมิเนียมอบดำกระจกดำเช่นเดียวกันนะครับ เลื่อนสลับซ้ายขวานะครับ ก็มีในส่วนของช่องแสงอีกช่องหนึ่งครับก็คือประตูทางเข้านั่นเองนะครับ ก็ปลอดโปร่งโล่งสบายนะครับ อากาศก็ถ่ายเทได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือภาพรวมของห้องโถงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นบ้านสไตล์มินิมอลนะครับหลังเล็กๆนะครับ ก็อาศัยอยู่คนเดียวนะครับเหมาะมากครับท่านผู้ชม งบก็ไม่แพง สี่แสนห้าหมื่น บาท ในส่วนของฝ้าห้องโถงก็เป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับ ผมจะลองเปิดไฟให้ดูนะครับ มานี้นะครับ ฝ้าหลุมซ่อนไฟสวยงามมากเลยครับ ก็มีโคมไฟดาวไลท์ แอล อี ดี อยู่สี่โคมตามมุมของฝ้าทุกมุมเลยนะครับ ไม่มีไฟตรงกลางฝ้านะครับ แต่มีไฟซ่อนฝ้าให้นะครับ อันนี้คือ detail ของด้านบนของห้องโถงนะครับ ต่อไปดูฟังก์ชันต่อไปนะครับโอ้ผมลืมรีวิวปลั๊กกับสวิตช์นะครับท่านผู้ชม ปลั๊กมีอยู่ทุกด้านเลยนะครับ ด้านนี้ครับจะเป็นด้านที่อยู่ติดกับประตูทางเข้าห้องครัวครับ มีปลั๊กให้อยู่หนึ่งอันนะครับแล้วก็สวิตช์อยู่หนึ่งอันนะครับปลั๊กกราว ปลั๊กสามตาแล้วก็สวิตช์ ในส่วนของห้องครัวอันนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟห้องครัวนะครับ ก็มีปลั๊กให้อยู่ตรง ข้างล่างนะครับอีกปลั๊กหนึ่งนะครับด้านทิศตะวันตกนะครับปลั๊กกราวสามตาหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ประตูทางเข้านะครับด้านซ้ายมือนะครับเปิดประตูเข้ามาก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมในส่วนของไฟห้องโถงไฟระเบียงข้างหน้านะครับ แล้วก็มีปลั๊กให้อยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ปลั๊กสามตาครับมีอยู่สองคู่นะครับ ถัดมาครับก็เป็นในส่วนของปลั๊ก ช่องเสียบทีวีนะครับตรงนี้น่าจะเป็นทีวีนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของฟังก์ชันที่สามครับฟังก์ชันห้องนอนนะครับบ้านนี้ก็มีห้องนอนห้องเดียวนะครับ ก็เป็นประตูไม้อัดลายโมเดิร์นนะครับขนาดแปดสิบสูงสองเมตรในส่วนของวงกบก็เป็นวงกบไม้เนื้อแข็งเช่นเดียวกันนะครับ ประมาณนี้นะครับลูกบิดก้านโยกนะครับ ลูกบิดก้านโยกเขาควายสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับ วงกบก็เป็นวงกบไม้เนื้อแข็งทาสีน้ำมันนะครับน้ำมันเงา ประมาณนี้นะครับ นี่คือวงกบของประตูนะครับ เข้าไปก็เป็นขนาดห้องนอนอยู่ที่สี่คูณสามเมตรนะครับตอนนี้เจ้าของบ้านก็อยู่แล้วนะครับขออนุญาตเจ้าของบ้านเปิดไฟรีวิวหน่อยนะครับ ไฟก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับห้องน้ำห้องนอนนี่ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นห้องนอนนะครับมีห้องเดียวนะครับ ก็มีช่องแสงอยู่สองด้านครับอย่างที่รีวิวไว้ตอนต้นรายการนะครับก็คือช่องแสงของ หน้าต่างบานยาวนะครับขนาดสี่สิบสูงเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ อยู่ตรงหัวเตียงนะครับ ฝ้าก็เป็นฝ้าหลุมนะครับแต่ไม่ได้ซ่อนไฟนะครับเป็นฝ้าหลุมสอง step นะครับ มีโคมไฟดาวไลท์ แอล อี ดี อยู่สี่มุมเลยนะครับแล้วก็มีโคมไฟกลางฝ้าอยู่หนึ่งโคมเป็นโคมไฟซาลาเปานะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือรายละเอียดของห้องนอน ห้องที่หนึ่งแล้วก็มีห้องเดียวนะครับของบ้านหลังนี้นะครับ มีช่องแสงอยู่สองด้านนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับ หันมาทางข้างหลังนะครับก็เป็นในส่วนของประตู ทางเข้าห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะมีก็อยู่ในห้องนอนเลยนะครับ ก็เป็นประตูบานประตู ยู พี วี ซี นะครับทั้งประตูทั้งประกบเลยนะครับ ขนาดเจ็ดสิบสูงสองเมตรนะครับ ลูกบิดทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นปลั๊กเป็นสวิตช์นะครับขออภัยครับเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ของโคมไฟซาลาเปานะครับเปลี่ยนสีได้สามสีนะครับ นี่นะครับ สี warm สี warm อ่อนแล้วก็สี daylight นะครับ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ในสวิตช์ควบคุมไฟห้องน้ำนะครับ เปิดไปก็เป็นห้องน้ำครับมีขนาดอยู่ที่สามคูณสองเมตรนะครับ ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีเลยครับสำหรับผมผมถือว่าใหญ่มากครับสองคูณสามเมตรนะครับสวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม ห้องน้ำนี้ก็มีขนาดนะครับสองคูณสามเมตรนะครับอย่างที่พูดไว้นะครับ ก็มีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งอย่างชัดเจนเลยนะครับ มีฉากกั้นเป็นฉากกระจกอลูมิเนียมนะครับสีชานะครับกระจกตัดเขียวนะครับ ในส่วนของพื้นห้องน้ำก็จะปูด้วยกระเบื้อง ผิวหยาบขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ นะครับเป็นหินธรรมชาติประมาณนี้นะครับ ก็จะลดดับลงไปจากในส่วนของห้องนอนนะครับห้าเซนติเมตรเลยนะครับ นี่ครับห้าเซนติเมตรเลยนะครับ สวยงามมากเลยครับ เรามาดูในส่วนของ บานพับเป็นบานพับผีเสื้อนะครับสแตนเลสนะครับ เรามาดูการตกแต่งของห้องน้ำในตัวของห้องนอนนะครับ ผนังก็จะกรุด้วยกระเบื้องบุผนังนะครับเซรามิกนะครับ ผิวนูนนะครับตั้งแต่พื้นไปถึงฝ้าเลยครับมีลายเดียวนะครับ มีลายเดียวสีเดียวนะครับ ถึงฝ้าเลยนะครับรอบห้องเลยนะครับ แล้วก็มีช่องแสงของหน้าต่าง บานเกล็ดบานซ้อนกระจกพ่นฝ้านะครับ มีมุ้งลวดให้พร้อมนะครับ อันนี้คือในส่วนของผนังนะครับไปตกแต่งด้วยกระเบื้องบุผนังนะครับ ไปถึงฝ้าเลยนะครับ ในส่วนของไฟห้องน้ำนะครับก็เป็นโคมไฟดาวไลท์นะครับ ขนาดสี่นิ้วมีอยู่หนึ่งโคมนะครับแต่สว่างจ้าเลยนะครับ อันนี้คือฉากกั้นนะครับของโซนเปียกนะครับ ในส่วนของโซนเปียกก็จะลดระดับลงมาจากโซนแห้งอีกนะครับ ประมาณสามเซนติเมตรนะครับ ประมาณสามเซนติเมตรนะครับ ก็เก็บมุมกระเบื้องด้วย คิ้วสเตนเลสนะครับ เรามาดูในส่วนของโซนแห้งว่ามีอะไรบ้างครับมีชักโครกนะครับทูพีซนะครับถังน้ำโถนั่งนะครับ แล้วก็มีกระจกเงานะครับ อ่างล้างมืออ่างล้างหน้าชนิดแขวนบนผนังนะครับ แบบนี้นะครับ ในส่วนของโซนเปียกก็จะมีในส่วนของ hand shower นะครับแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ hand shower เครื่องทำน้ำอุ่น มีราวตากผ้านะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำในตัวของห้องนอนแล้วก็มีห้องเดียวนะครับ เพราะว่าเจ้าของบ้านอยู่คนเดียวนะครับ ดูภาพรวมห้องนอนอีกทีหนึ่งนะครับสวยงามมากเลยครับ เปิดไฟไปสวยงามมากเลย ในส่วนของพื้นก็ปูด้วยกระเบื้องเช่นเดียวกันกับห้องโถงเลยนะครับ ต่อไปครับมาดูฟังก์ชันสุดท้ายครับฟังก์ชันห้องครัวนะครับ ก็จะอยู่หลังสุดของตัวบ้านเลยนะครับ ก็มีประตู ยู พี วี ซี นะครับกั้นระหว่างห้องโถงกับห้องครัวนะครับเป็นประตู ยู พี วี ซี ขนาด แปดสิบ สูง สอง เมตรนะครับ ก็จะเจาะช่องแสงให้นะครับใส่กระจกพ่นฝ้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ลูกบิดทั่วไปนะครับ วงกบไม้เนื้อแข็งนะครับ ไม้เนื้อแข็ง ห้องครัวนี้ก็มีขนาดอยู่ที่สามคูณสองเมตรนะครับ ถือว่าเท่าๆกับห้องครัวผมเลยนะครับ ขนาดกำลังดีนะครับไซส์มินิมอลนะครับ ก็จะลด drop ลงมาจากในส่วนของห้องโถงนะครับในส่วนของพื้นนะครับ ก็จะลด step ลงมาประมาณ ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตรเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ในส่วนของพื้นก็เป็นกระเบื้องผิวหยาบลายไม้นะครับขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ นะครับ ก็มีเคาน์เตอร์อยู่หนึ่งเคาน์เตอร์นะครับ มีมีซิงค์ล้างจานอยู่หนึ่งหลุมแล้วก็ที่พักจานอยู่หนึ่ง จุดนะครับ ในส่วนของหน้าบานของเคาน์เตอร์ก็เป็นบานซิงค์ คู่นะครับ พี วี ซี ยู พี วี ซี ประมาณนี้นะครับสีขาว ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่องที่เอาไว้ใส่ถังแก๊สนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางเตาแก๊สนะครับ ในส่วนของ top เคาน์เตอร์ก็เป็นกระเบื้องแกรนิโต้ขนาด หกสิบคูณหกสิบ นะครับปูในส่วนของ top เคาน์เตอร์นะครับเป็นกระเบื้องแกรนิโต้สีดำนะครับเก็บมุมด้วยคิ้วสแตนเลสนะครับ เก็บทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับ เรียบร้อยดีครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของประตูนะครับออกไปยังในส่วนของหลังบ้านแล้วนะครับ ก็จะเป็นส่วนของโซนซักล้างนะครับเป็นประตูวงกบไม้จริงนะครับ วงกบเป็นไม้จริงนะครับ วงกบเป็นไม้จริง แต่ประตูเป็นไม้สังเคราะห์นะครับ บานประตูเป็นไม้สังเคราะห์ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนหลังบ้านแล้วนะครับก็จะมีบันไดอยู่สามขั้นนะครับจมูกบันไดเป็นคิ้วสแตนเลสนะครับ detail เดียวกันกับในส่วนของบันไดทางขึ้นตัวบ้านข้างหน้าเลยนะครับ มีราวจับนะครับประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นส่วนของถังน้ำปั๊มน้ำนะครับ ช่องแสงของห้องครัวก็มีอยู่ช่องเดียวนะครับเป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับขนาด เมตรหกสิบสูงเมตรยี่สิบนะครับอลูมิเนียมอบดำกระจกดำเช่นเดียวกันนะครับเลื่อนสลับซ้ายขวานะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่องบ้านสวนห้อยจระเข้มากนะครับก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องบ้านสวนห้อยจระเข้มากกันด้วยนะครับแล้วกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกท่านนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ